ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยัง ในใจพี่มีหนูบ้างหรือยังคะขาวขึ้นทุกวัน ฟิลเตอร์มันขาวอะเนาะ
กดสอง
อ่ะไหนทุกคนวันนี้ใส่น่ะ วันนี้สดใส เมื่อวานก็สดใส ตามโกรันครับไม่ได้ตามสาวๆ น้องรันทาเล็บ มีพี่ชาลีเป็นไอดอลหรอครับ ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าไปเล่นสงกรานต์มาพังหมดแล้วค่ะเล็บ เล็บพัง
PSND สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสามเณรอยู่ใด
5 โรงแรมหรูหราดีที่สุดในประเทศ
พุงสามชั้น
กลับมาไม่รู้จะเหลือ
หนูให้หลายชั้นเลยไม่ใช่แค่สามกลับมาสรุปขึ้นเยอะกว่าเดิม เพราะว่าตอนกลางคืนไม่ได้กินข้าวกินของจุกจิก ใจพังซ่อมยังไง ไปทะเลค่ะ เวลาเนาะ
ทีวีชแนลสวัสดี
วันนี้ตั้งด่านที่ไหน ตั้งที่นี่แหละค่ะ ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ดีไหมคะ
ขอบคุณพี่วิษณุ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บอลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะจ๊ะล่ะ
อนุโมทนาสาธุน้องชายเป็นมหาแล้ว
โอ้ย แต่อยู่ใดหน้าเขาแบบหน้าเขาได้อุ้ยพี่บังขอบคุณค่ะพี่จวินขอบคุณค่ะ
ทางเราไม่ไหวแล้ว
มาอีกค่ะ พี่บังมาอีกค่ะ มาอีกค่ะ
เนี่ย
อุ้ยมีPK พี่ผู้ชายขอมาด้วยอ่ะ
อ้าวรับสิคะรออะไร
รอไหม
我声音听得到。Hello，你好。
你好
Hello，那我们要玩两个人的还是四个人的？
อย่าไม่ใช่คนไทยใช่ค่ะหนุ่มจีนยากละ
哇，你会说泰语耶？
อ่า
哦，
ชื่อมันถามว่าอะไรนะชื่อมันมาจากไหน
哎，你 Where are you from？
What's your name ภาษาจีน我ชื่อโกลัน
你是中国人？
อ๋อ我是中国人อ่าโกลันโกลันโกลัน
你是哪里？韩国吗？
ดีมาก
What? <laughs> Sorry guys.
Where are you from? Where are you from?
From Thai.
Oh, Thailand? Oh, cool.
Yes.
So you're looking so <laughs> young.
Yeah, cool. Yeah, 22
So pretty.
22 year old.
<laughs> You're looking so pretty. Oh, so I want to Anna, welcome Anna.
Thank you to you.
If you like Jeter, you can follow Jeter.
Double double double
You can follow Jeter. Thank you.
double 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 double.
แต่วัน นี้ถ้าเขาไม่ส่งแปลว่า
Nice to meet you, everyone, every
Double double
เขาหมด
guys.
double
เขาฟอกเงินแค่วันเดียว
double double double.
Wow.
Thank you.
Double double.
เอาคนจีน
<sighs> Your voice so cute, Hannah.
没 事，不要送了，本 来就不要送，就是
Your voice so cute.
不可不可爱，谢谢你。
她漂亮，哈娜漂亮。
Your voice
啊，不是不是不对，
in <laughs>
สมัยไม่เยอะเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วเหมือน เขา
Don't shine, don't shine.
GUSSI。
ไปตั้งแต่วันไหนเนี่ยฮาน่า
เมื่อวาน
Oh yeah.
เราดูรูปในไอจี
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
Why? Thank you, Jeff.
ออกมาเที่ยวเฉยๆใช่
ไม่ได้เที่ยวแบบเป็น feel รวมญาติอ่ะ
Thank you, thank you guys. Thank you. Thank you, GUS.
อ๋อเหรอ
อ่าใช่ใช่
Thank you. La, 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 I love you. It's love. Pew. Thank you.
เออ
Oh my god, <laughs> Hannah.
是
So,
妮妮，
So cute.
<laughs>
This is cute.
thank you.
มิกุมิกุ
Monkey。
ได้ฮาน่าไทป์ทุกประเทศเลยเลิศเลิศจริง ว้ายพี่สลีเปน
Wow. It's so
My
Oh my god!
ตัว
pretty.
god, thank you ขอบคุณนะ คะ
Oh my god.
แอนดี้我的好朋友
Oh my god!
Oh my god, it's good.
Family!
It's great.
นี่我的好朋友啊
Family!
Yeah, fighting.
Oh my god!
Let's go.
好朋友
Oh my god.
Oh my god.
ทุกคนช่วยหน่อย
，Family！
อย่ามัวแต่พิมพ์
Oh.
Andy look like a Korean actor Lee Jong Suk อ๋อ
拉彭水彭铁，拉彭水彭铁，Welcome 妮
ของแท้
อย่า
妮，拉彭水彭铁，
จับของแท้จับของแท้
จับของ
拉彭水彭铁，
จับของแท้อย่า
จับของแท้
拉彭水彭铁，
Oh my god.
妮妮，拉彭水彭铁，Family。
I'm just luster.
Go go go.
Thank you, Mimi. Thank you,
ขอบคุณนะคะ
MM.
พี่ทำ
Thank you,
That's okay, that's okay.
MMAI. Thank you. Thank you, New.
No money, no, no money.
Thank you so much. I love you.
No money อีกแล้วเหรอ
I love you.
รับผมช่วยผม
แอนนี่ no money ตลอดเลย นะ
Hi, hi,
พูดไทยได้ด้วย
hi, Sammy. Hi, Sammy. How are you?
ซาลาฮิ โมนี่ไง
Welcome, welcome, my new fan.
เอ่อ
Hello.
เต่า
拉彭水彭 Andy look like
ทุกคน tap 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 tap.
oh look is
啪啪啪啪 啪 啪啪啪。
Booster, do you have a booster?
哦，
No booster?
李钟硕哦
แอนดี้ 你的好朋友
，Yeah，拉彭吹彭铁。
ก่อน
吹捧เท
เจ้าของเธอ
แอนดี้ no money
No money ฮาน่า
No money?
no love
Oh my
<laughs>
นะ
god
Me too, me too. I'm no money. I'm no money because I'm just
money no love นะ
Family
so sad.
แน่นอน
Oh my god.
พี่สาวอ่ะ吹捧เท
<gasps> Oh wow,
คงยาเป็นที่นู
ผมอยากเป็นที่หนึ่ง
cool.
คงยาเป็นที่นู
อ่า
That's okay, let's go.
เอาละเอาละ
Continue.
好了好了
Thank you,
โอ้
That's
me.
พี่สลีปน่ารักมากขอบ
okay, that's okay.
Working to learn.
行
Wow, win, cool.
Oh my god.
Thank you, thank you.
Oh my god.
Thank you, thank you everyone. Thank you everyone.
พี่โกลาขอบคุณนะเย้
Wow, nice.
辛苦了，
ขอบคุณครับ
พี่สุลาบ๊ายบาย
bye bye ครับ
拜拜。
辛苦啦，拜拜See you
เที่ยวให้สนุกนะ enjoy นะ
ฮาน่า 拜拜。
guys.
อ่ากลับเลย
Yeah, see you next
Hello，
บ๊ายบาย
night.
G
See you next time.
拜拜。
Bye bye see you see you
Next time, see you.
เดี๋ยวเจอกัน
thank you
Have a good day.
เจอกัน
Have a good night.
บ๊ายบาย Thank you my
Have a good night.
玩的开心。
MVP Thank you บ๊ายบายขอบคุณ MVP นะคะ
Bye bye.
นะคะ <coughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you MVP ใช่ พี่คือ MVP เลยวันเนี้ย โหดมาก ทุกคน ทุกคนต้องอึ้ง ถ้าหากว่าเธอได้เป็นแฟนฉัน ให้ฉันเป็นแฟนเธอ หนูอ่ะพี่ปิ่นอ่ะ พี่สาวหนูอะเรียนจีน หนูอะดิวแล้วว่า เดี๋ยวเรียนจบอ่ะจะให้เขาสอนภาษาจีน พี่ซีเบสขอบคุณนะ พี่บังขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใครเป็นงี้เหมือนฉันบ้างมีขนคุดผิวมันดูเป็นตุ่มๆ ตัวนี้เลย 1 ชั่วโมงใช้ต่อเนื่องผิวคือเนียนมาก
ขอบคุณนะคะพี่ทะเลสวัสดีค่ะ
พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟร์โมสโอเมก้า369 Gold 1 Plus 3ประโยชน์ดีๆในกล่องเดียว
อยากฟังออนแอร์เวอร์ชั่นช้า โหกินจอเอ้ยไม่ใช่ ออนแอร์ร้องไงนะ โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนเธอ มาเป็นคู่ใจ เข้ามา PK ด้วย ไม่หนูแพ้ทุกคน โอ้ยพี่เก่งขอบคุณนะคะ Good night จะให้หนูไปนอนแล้วเหรอ จะให้หนูไปนอนแล้วเหรอคะ พี่จีนรถแห่อยู่ท้ายบ้านพี่แนกชาลีใช่ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มารายงานตัวครับเจ๊ หนูโกรันค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยพี่บางขอบคุณนะ ขอบคุณนะ คืนมา ใครอยากเช็คชื่อ เช็คชื่อพี่นิวเพิ่งมา พี่บางยังไม่หมดหรอ นั่นน่ะสิพี่บางหมดยังคะ เทพบาง เมื่อกี้เทพบางเขาส่งชาบูให้หนูนะ เอาดีๆ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เช็คชื่อครับ TikTok ไม่แจ้ง ไม่เป็นไรยังมาทัน เมื่อวานมีคนมาไม่ทันหลายคนมาก เจราน อ๋อ เจราน ยูได จะมียูไดคนเดียวที่แบบ อ๋อ ยูไดกับน้องสาวหนูฝั่งพ่อแบบจะเรียกแบบเจราน น้องๆหนูจะเรียกหนูว่าเจรัน เจรัน แฟนนิกกี้ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ รันปล่อยผมสวย โอ้ยขอบคุณนะคะ ตอนนี้น้องยังไม่ได้บวชค่ะ บวชพรุ่งนี้ค่ะ บวชพรุ่งนี้ วันนี้เขาจะอยู่ในที่ปฏิบัติธรรมค่ะ ก็คือยังกินข้าวได้ทุกมื้ออยู่ น้องน่ารักมากค่ะวันนี้ อุ้ยขอบคุณนะคะ ที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคงรอพบเธอ รันเก็บเหนียงด้วยหรือเปล่าหน้าเรียว นี่อะค่ะ ถ้าทำอย่างนี้ก็มีเหนียงอยู่ค่ะ หนูเป็นคนมีคางค่ะ แบบเป็นคนนี้ตรงนี้อะก็เลยไม่ค่อยเห็นเหนียง แต่ถ้าอย่าง ก็ออกค่ะ ไม่เก็บเลย มีเหนียงอยู่ มีอยู่ สวัสดีค่ะ แล้วทำไมหนูต้องทำเหนียงให้ทุกคนดู คอหมูย่างสองครับ <coughs> ขอเนื้อย่างได้ไหมคะ ก่อนจะเป็นคอหมูขอเนื้อย่าง รันป่าสวยฉีดฟิลเลอร์ไหม ไม่ได้ฉีดค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ทำจมูกกับสักคิ้วค่ะ หน้าทำจมูกกับสักคิ้ว มีเหนียงแล้วมีใจไหม มีค่ะ มีใจค่ะ ขอวากิ ขอวากิว A4 หนูขอ A5 ละกัน อุ้ยพี่บาง พี่นิวซิตี้ขอบคุณค่ะ เป็ดย่าง หนูกินแค่เนื้อย่างเท่านั้นละค่ะทุกคน ไม่ค่ะตามไปตาดิ มาแฟน A5 มันเยอะ Why you so cold? Take me alone. So cold. Leave me alone, alone, alone. มาจาก โพสซิ่งเมื่อวานมันมาก ไม่มีค่ะ โอ้พี่บัง ทุกคนเตือนหนูด้วยนะ อย่าจับหน้าผาก ที่ดีเอง จริงเหรอ โชว์เหนียงแล้วคนมาเยอะ <laughs> เห็นเหนียงยังเนี่ยแก้มอ่ะ แค่นกเหรอ <laughs> ถ้าจับไปแล้วเตือน ยืดได้ ยืดได้เยอะด้วยหนึ่งสองสาม ดูการ์ตูนไหม ดูค่ะ จริงๆ หนูว่าชอบดูการ์ตูนมากอนิเมะชอบมาก อ่านการ์ตูนก็ชอบ ไปเถอะไปได้ไหม ทำยังไงไม่อยากจะร้องไห้ You so cool leave me alone ปล่อยผมอย่างนี้แบบตอนโอโอกับตอนงานแต่งพี่เมาส์กับตอนเดทเหลืองสวยสุดๆโอ้ยขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วก็คือเป็นอย่างนี้ทุกวัน การ์ตูนที่หนึ่งในใจเหรอ แบบหนูให้เป็นเรื่องแรกก็คือ Sword Art Online ที่หนูเข้าสู่วงการอนิเมะค่ะ แล้วก็อ่านนิยายก็พวกแจ่มใสตอนช่วงม.2ได้ Why you so cold? Leave me alone. Leave me alone, alone, alone.
ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสม 3ส่วนผสมทรงคุณค่ารวมเป็น Active Inclusion ให้ผมคืนทรงสวยจัดทรงง่ายหอมนาน
ไปรับน้องพี่ส้มแล้วจะไลฟ์ให้ดูไหม ถ้าเขาอนุญาตก็จะ ไลฟ์บอกทุกคนได้เทเลทับบี้
พิเศษ 29 บาท มีขายแล้วที่ร้านติดดาว รู้ไหม รอยผ่าคลอดนี้บอกแม่เสมอว่าต้องเลือกสิ่งที่ใช่ให้กับลูก
นิ้นสวยขึ้นเยอะมากใช่ค่ะ ผอมแล้วก็สวยขึ้นเยอะมากตอนนี้
ไฮคิวซูเปอร์โกพลัสดีพลัสสิ่งที่ใช่ พร้อมซินไบโอติกพลัสให้เขาพร้อมทั้งภูมิต้านทานและสมอง แบรนด์อันดับหนึ่งที่แม่ผ่าคลอดเลือก